สวัสดีครับ เพื่อนๆทางบ้านเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาเราหิวข้าวจัดๆนะครับ เรามาคดข้าวรับประทานนะครับ แล้วเจอปัญหาหม้อหุงข้าวของเรานะครับ บูดทำให้เราไม่สามารถที่จะรับประทานข้าวตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็ร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับทำให้หม้อข้าวของเรานั้นบูดบ่อยนะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ล้างทำความสะอาดหม้อให้สะอาด แล้วก็ซาวข้าวนะครับ จนได้น้ำที่ใส แล้วเราจึงจะนำข้าวตัวนี้นะครับ ไปหุง นี่เลยครับเพื่อนๆ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆหั่นมะนาวมาหนึ่งซีกนะครับ แล้วบีบลงไปในน้ำในหม้อข้าวของเราแบบนี้เลยครับ มะนาวจะทำให้หม้อหุงข้าวของเราบูดช้าลงนะครับ จากปกตินะครับ หม้อหุงข้าวของเราอาจจะอยู่ได้แค่ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะครับ เราทำโดยวิธีนี้นะครับ หม้อหุงข้าวจะอยู่ได้ สิบ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการปิดฝาแล้วก็หุงข้าวตามปกติครับ นี่แหละครับ ข้าวของเราก็ดีดสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้าวที่เราหุงออกมานะครับ ก็จะได้เม็ดสวยแล้วก็ฟูขึ้นหม้อด้วยนะครับผมสำหรับวิธีนี้นะครับ ผมก็ทดลองมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็จากที่หม้อหุงข้าวของผมบูดบ่อยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับทำมะนาวหนึ่งซีกบีบเข้าไปที่น้ำหม้อหุงข้าวของเรานะครับ ก็จะทำให้หม้อหุงข้าวของเรานะครับ บูดช้าลงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครหม้อหุงข้าวบูดบ่อย ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยครับ ได้ผลแน่นอน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ